คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เราทั้ง3คนเห็นคลิปแล้วนะคะแล้วก็ต้องมาตั้งคำถามว่าการใช้ชีวิตทุกวันนี้ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนเพราะว่าในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรารายงานเรื่องของคนบ้าคนแปลกๆเนี่ยมันมีเยอะ
ครับ
อย่างเรื่องนี้คุณผู้ชมที่เชียงใหม่อำเภอแม่ริมค่ะมีชายคนหนึ่งเป็นชายแปลกหน้าด้วยนะคะบุกเข้าไปในบ้านของคนอื่นเขาช่วงเวลาตี 4แล้วในบ้านเนี่ยมีแต่ผู้หญิงไล่ยังไงก็ไม่ไปเข้ามาใช้เหมือนเป็นบ้านของตัวเองค่ะตัดผมอาบน้ำเรียบร้อยที่สุดแล้วชายคนนี้ปีนเข้าไปที่ห้องลูกสาวของเขาด้วยนะคะ
ไปไปลงไปไปปิดบ้านไป
นะละไปอย่างนี้ไปออกไปไป
เฮ้ย
เฮ้ยฮะ
ขึ้นบ้านจ้ะ
คืน
เฮ้ยน้องน้อง ไปแจ้งตำรวจนะ
ออกมาจากบ้าน
น้องเฮ้ยน้องไปไปไปไม่ยักวะเฮ้ย ไปน้องน้องสมันจะไปแจ้งตำรวจไหมไปบอกก่อนฮะไปน้องมาจะแย่งเขา อ
อกไป มายุ่งบ้านอย่างนี้
คนในบ้านเขาก็พยายามพูดสื่อสารนะคะอย่าขึ้นมาอย่ามาออกไปออกไปแล้วก็มีเสียงของคุณแม่ค่ะซึ่งเป็นคุณยายนะก็บอกว่าน้องอย่าไปผลักเขาเดี๋ยวเขาทำร้ายเดี๋ยวเราเจ็บนะเดี๋ยวไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวไปแจ้งป้าหลวงพูดแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ในครั้งนี้ผวามากๆคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาก็พยายามไล่ชายคนนี้หลังจากรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเพราะว่า5ชีวิตในบ้านมีแต่ผู้หญิงค่ะแถมชายคนนี้ก็พูดจาไม่ชัดฟังดูแล้วก็เหมือนไม่ใช่คนไทยแถมไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยถือวิสาสะเข้ามาอาบน้ำตัดผมในบ้านคนอื่นยามวิกาลเจ้าของคลิปพยายามไล่ออกจากบ้านค่ะแต่ชายคนนี้แซงกลับทำทีเหมือนไม่เข้าใจ คือในคลิปเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะจบนะแต่เรื่องมันไม่จบเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยยังพยายามเดินขึ้นไปชั้น2ของบ้านซึ่งทุกคนในบ้านพอหลังจากรู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้พยายามที่จะปิดล็อกประตูทุกบานแต่คุณผู้ชมคือผวายิ่งกว่านั้นน่ะตอนที่เขาวิ่งขึ้นไปชั้น2อ่ะข้างบนมีห้องของหลานสาวคือห้องนี้นะคะแล้วก็เต็มไปด้วยร่องรอยรอยเท้าที่เลอะโคลนของผู้ชายคนนี้บนห้องหลานสาวของเขา
โอ้แล้วปีนมาเหยียบทุกอย่างเลยนะครับที่นอนหมอนตุ๊กตาพื้นโอ้โหเละเทะเลย
คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้พี่บ๊อบน้องเขาอยู่บนห้องด้วยนะคะน้องผู้หญิงอยู่บนห้องพอผู้ชายคนนี้เนี่ยใช้แรงตัวเองด้วยความเป็นผู้ชายแรงเยอะกว่าผู้หญิงอยู่แล้ววิ่งขึ้นมาน้องนี่กรี๊ดเลยนะคะในคลิปอะค่ะคือทุกคนในบ้านบอกว่ากลัวมากแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันถึงแม้ว่าในบ้านมันจะมีอยู่แค่ผู้หญิงอะค่ะคุณผู้ชมก็พยายามฉุดกระชากแล้วก็ไล่ผู้ชายคนนี้ให้ออกจากบ้านไป หลังเหตุการณ์สงบค่ะก็พบว่าสมาชิกในบ้านได้รับบาดเจ็บกันคนละเล็กคนละน้อยทั้งแผลถลอกแผลฟกช้ำก่อนที่จะนำเรื่องนี้เข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็มีการโพสต์เตือนภัยด้วยนะคะซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องคนที่อยู่ในบ้านเขาก็ไม่นิ่งนอนใจ รีบไปแจ้งพ่อหลวงไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะบอกว่าโอ้โหตอนนี้มันมีคนแปลกหน้าคนที่ไม่ประสงค์ดีเข้ามาในหมู่บ้านพ่อหลวงเนี่ยต้องชื่นชมเลยนะคะก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะตี 4เหรอเอาประกาศเลยต้องประกาศแล้วนะว่ามีคนแปลกๆเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านนะคะเบื้องต้นจากข้อมูลบอกว่าทราบถึงว่าชายคนดังกล่าวเป็นชาวเมียนมาค่ะไม่มีเอกสารยืนยันตัวตนอะไรเลยซึ่งทางตำรวจจะตรวจสอบดูอีกครั้งว่าชายคนนี้มีอาการทางจิตหรือไม่
ครับ
ถ้าเป็นจริงก็จะนำตัวไปรักษาแล้วก็ทำเรื่องส่งตัวกลับประเทศกลับบ้านเกิดต่อไปแต่เนี่ยแหละคุณผู้ชมนี่คืออยู่ในบ้านนะคะบ้านคืออะไรบ้านคือสถานที่แห่งความปลอดภัยถูกต้องไหมแล้วมันเกิดขึ้นในบ้านนะทำยังไงอ่ะ
ใช่น่ากลัวมากเลยพยายามยื้อยุดฉุดกระชากห้ามปรามแล้วจนกระทั่งทุกคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บกันไปทุกคนเลยนะ
ค่ะทุกคนพี่เอก
เล็กๆน้อยๆเป็นแผลถลอกกันทุกคนเลยอ่ะ
นะฮะตกอกตกใจ
น่าตกใจครับ
นะฮะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะโอ้โห
อยากให้ ใช่คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะเข้ามาช่วยดูแลหน่อยตอนนี้คิดได้อย่างเดียวคือพม.เลยอ่ะ
ครับ นะฮะต้องเข้าลงมาดูแลแล้วนะครับเพราะว่าความปลอดภัยของคนที่อยู่ในบ้านควรจะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ